สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนครับ วันนี้พบกันในช่วง sounddd
รีวิวครับ
ท่านผู้ชมครับเข้าเรื่องกันเลยฮะ วันนี้ผมกับพี่เทพนะครับ ต้องบอกว่าหยิบ product มารีวิวกันสดๆร้อนๆอีกแล้วนะครับ
สิ้นสุดการรอคอย
อีกแล้ววันนี้นะฮะ
อีกแล้วครับ
สิ้นสุดการรอคอยกับอะไรครับ
JBL PartyBox On-The-Go
ครับท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราเคยปล่อยนะฮะ teaser ภาษาไทยนะฮะ
ครับ
และก็มีบทความรีวิวของบริษัทเราฮะและวันนี้นะฮะเราได้มาสัมผัสตัวจริงแล้วนะครับกับ JBL PartyBox On-The-Go ครับผม
ครับผม
นี่ที่อยู่ข้างหลังผมกับพี่เทพท่านผู้ชม
อือฮึ
ต้องบอกเลยว่าขนาดเล็กกระทัดรัดนะ ต้องบอกว่า first impression มากนะฮะคือประทับใจมากๆหลังจากที่ได้สัมผัสเจ้า
ครับ
On the Go พูดแค่นี้แล้วกัน
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับเจ้า On the Go นี่คืออยู่ในซีรีส์ Party Box
รุ่นใหม่
ถูกไหมพี่เทพเพราะรุ่นพี่ของเขาคือมี
ครับผม
Party Box 100 300 และ
100 300 แล้วก็ 1,000
ถูกต้องท่านผู้ชม
อืม
นั่นเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ แล้ววันนี้
ครับ
JBL PartyBox On-The-Go ท่านผู้ชมลืมความคิดเดิมๆไปได้เลย อ๋อ ก็บลูทูธไง
อืม
ลำโพงบลูทูธมีแบตเตอรี่
อา อา
ก็แล้วยังไงอ่ะ
แล้วยังไงอีก
ท่านผู้ชม
อืม
ต้องบอกว่าขนาดเขาเล็กลงนะ
เล็กลง
ขนาดเขาเล็กลงเนี่ยเมื่อเทียบกับ Party Box 100 PartyBox 100นี่คือรุ่นที่เล็กที่สุด
100 ใช่ครับ
นะฮะ และเจ้าตัวนี้ขนาดเล็กกว่า
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ 7 กิโลนิด ๆ เองครับ
7 กิโลท่านผู้ชม ก็เลยมีอุปกรณ์เสริมมาให้อย่างพวกกระเป๋าสะพายเป็นสายสะพายขอโทษทีนะฮะ
อืม สายสะพายอืม
ท่านผู้ชมที่บอกว่าลืม PartyBox เดิมๆมาได้เลยเพราะว่าเจ้า
ครับผม
JBL On-The-Go นี่เขาปรับปรุงใหม่ เขาทำให้
อืม
On the Go เนี่ยออกไปในแนวลักษณะเป็น portable แล้วว่า
เออ ใช่
portable แบบ mobile เคลื่อนที่อุปกรณ์ครบเครื่อง
ครับ ครับผม
และที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเราสองคนอยู่ตอนนี้นะฮะ เรากำลังพูดผ่านไมโครโฟน
อืม ใช่
ท่านผู้ชม ไมโครโฟนของ JBL
ย่าน UHF ด้วย
ท่านผู้ชมนี่คือไมโครโฟนของ JBL ท่านผู้ชมเคยเห็นไมค์
อืม
JBL ไหมล่ะ
เนี่ยครับ ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs>
แล้วเป็นไมโครโฟนไร้สายท่านผู้ชม
ครับผม
ที่บิวมากับเจ้า On the Go ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าที่เห็นไมโครโฟน 2 ตัวเนี่ยต่อลำโพง 1 ชุดนะครับ
ใช่ครับ อืม
แล้วมีมาในชุดด้วยท่านผู้ชม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เทพพาดูว่า
อืม
ในกล่องมีอะไรบ้างเอาละครับท่านผู้ชมครับพี่เทพแกะกล่องมาให้เราดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูกันในชุดมีอะไรบ้างครับผม
กระเป๋าสีดำ 2 อัน
ถูกต้องเลยเอาไว้ใส่ไมโครโฟนนะครับผม
2 ใบ ครับผม
มีอะไรอีกครับ
ในนี้ก็จะเป็น Manual นะ
manual ไหนดูซิแกะดูอ๋อมี
อืมในนี้
manual นะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
นี่นะนี่นะโอเคนะครับ ต่อเลยครับ
มีสายไฟมาให้นะครับ
สายไฟนะฮะ โอเคสายไฟแล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วจะมีหนังสือเกี่ยวกับพวกข้อปฏิบัติการของผู้ซื้อนะฮะ
ศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยนี่เป็นสติกเกอร์จากกสทช.นะ
ครับผม
อ่ะ
ชิ้นต่อไป
และสุดท้าย
สายสะพาย
สายสะพาย
ครับ
สายสะพายตรงนี้มีความพิเศษยังไงเห็นในต้นคลิป
สายสะพายนะฮะท่านผู้ชมนะครับมันจะมีอุปกรณ์นะครับหรือว่าเป็นจุดที่สำหรับเปิดน้ำอัดลมได้
ท่านผู้ชมเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยนะฮะเนี่ย ป๊อกเปิดขวดกันเลยนะฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะหูที่อยู่บนตัว On the Go นะนี่เอาไว้เกี่ยวกับสายสะพายนั่นเองนะฮะให้อารมณ์เหมือนแบบกระเป๋าสะพายข้างท่านผู้ชมเอาสาธิตซะด้วยนี่สะพายโชว์ท่านผู้ชมเลยนะ ไหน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  นี่ท่านผู้ชมนี่นะฮะ
คุณต้นตาลเรามาดูฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับปุ่มต่างๆที่ให้มานะครับ
ครับผม ครับผม เชิญเลยครับ
ตำแหน่งแรกนะครับตรงนี้เป็นช่องไว้สำหรับเสียบไมโครโฟนครับคุณตาล
อ้าวเสียบไมค์สายเพิ่มด้วยอีกนะ
แล้วก็ปรับ gain ความไวเสียงได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนด้านนี้สำหรับเสียบกีตาร์ครับด้านนี้
ครับผม
ก็จะปรับ gain ได้เช่นเดียวกันครับ
เสียบกีตาร์ก็ได้ไมค์สายก็ได้ท่านผู้ชม
ถูกต้องครับแล้วมาตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับสามารถที่จะ ปรับเพิ่มความดังของเบสได้นั่นเองนะครับ
ครับ
นี่ถ้ากดใช้งานนะครับตัวหนังสือจะขึ้นแบบนี้ตรงนี้สามารถที่จะลดหรือเพิ่มความดังเสียงได้นะครับ
ครับ
ตำแหน่งนี้นะครับสามารถที่จะ pause play นะครับเดินหน้าถอยหลัง
ครับผม
นะครับในการเล่นเพลงได้อันนี้ปรับความดังของไมโครโฟนอันนี้ปรับเพิ่มเอฟเฟกต์ให้เสียงไพเราะยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
อันนี้ปรับโทนเสียงครับเสียงแหลมเสียงทุ้ม
ครับ
อันนี้ความดังสำหรับกีตาร์ที่ input เข้ามานะครับตรงนี้สามารถที่จะลด ปิดนะครับไฟที่แสดงอยู่ด้านหน้าตู้ได้
ครับผม
นะครับปรับได้ประมาณ3ระดับครับ
ทดสอบ Echo ให้ดูหน่อยครับผม
ได้ครับ Check one two
นี่มี Echo ด้วย
ครับผม
และ Echo เขาไม่ธรรมดาท่านผู้ชม สวัสดีครับ1 2อ้าว
เป็นเหมือน reverb เนาะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นจุดสำหรับวาง iPad นะ นี่ทำให้เราควบคุมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนี่นะครับแบบนี้แหละท่านผู้ชมครับ นะฮะเราก็สามารถเล่นเพลงได้เลยนะครับ
อ้าวครับมาชมด้านหลังของ PartyBox On-The-Go กันบ้างนะครับ นี่เปิดออกมานะครับจุดเชื่อมต่อสายไฟ AC นะครับ จุดเชื่อมต่อ USB นะครับไฟล์เพลง MP3 Connect เล่นได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็น TRS 3.5 นะครับสำหรับนำเพลงนะครับจากภายนอกมาเชื่อมต่อเข้านะครับผ่านสาย จุดต่อไปนะฮะที่ JBL PartyBox On-The-Go นะฮะเขาก็ใส่ใจนะครับจุดเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้นะครับทั้งสองข้าง ก็จะเป็นจุดที่สำหรับเก็บไมโครโฟนนะฮะเวลานำไปใช้งานนะฮะ ในการใช้งานนะฮะสามารถใช้งานได้ 6 ชั่วโมงนะฮะมีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะรุ่นนี้นะครับ ส่วนการดีไซน์ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ Red Dot Design Award 2020 ด้วยนะครับ มาดูกำลังวัตต์กันบ้างนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ให้กำลังวัตต์ 100 วัตต์ RMS ครับ
อืม
ก็เพียงพอนะสำหรับ Indoor Outdoor นะครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะ 100วัตต์ RMS ครับผม
ไม่ธรรมดาครับ ต่อไปนะฮะตัวนี้เนี่ยเราจะไปใช้งานนะครับ นอกสถานที่นะครับหรือ
ครับ
ไปจุดพักแรมนะครับต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ไปได้กับเราได้เลยนะครับ เพราะว่ามีมาตรฐาน IP4 ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ IP4 ก็คือความสามารถในการกันน้ำแต่กันได้ในระดับละอองน้ำนะฮะ
ละอองน้ำนะฮะ
ก็คือโดนแบบว่าละอองฝนน้ำค้างได้ท่านผู้ชม
ถูกต้องฮะ
วางไว้ข้างนอกแบบไปเที่ยวข้างนอกไปกางเต็นท์พักแรมอย่างงี้นะ
ใช่
เออ
นอกจากนี้นะฮะการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน
ครับ
4.2
อา
แล้วก็ยังรักษามาตรฐานนะครับก็สามารถ TWS ได้ด้วย
คืออะไรครับ
การเชื่อมต่อนะครับพร้อมกัน2ใบ
อ๋อเชื่อมต่อแบบไร้สายท่านผู้ชมนะฮะ
ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับเราจะไป test คุณภาพเสียงกันนะครับ
ครับผม
เสียงเพลง
ครับ
แล้วก็เสียงกีตาร์ที่คุณตาลจะโซโล่ให้ฟังนะฮะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันครับ
Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you, caught up in circles. Confusion is nothing new.
ครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือ sizing นะครับที่เรานำมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะ
ครับผม
ตัวนี้ PartyBox 100
ครับผม
แล้วก็ On-The-Go ของเรานะฮะ
ครับ
ดู sizing นะฮะ
ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะท่านผู้ชมดูขนาดตัวเขานี่นะ PartyBox 100 แล้วก็ On the Go นะฮะ
ครับผม
ในส่วนของน้ำหนักล่ะต่างกันเยอะไหม
น้ำหนักนะฮะตัวนี้ 11 กิโลกรัม
ครับผม
นะส่วนตัวนี้ก็ที่เรียนไปครับ 7 กิโลกรัม
ครับผม
4 กิโลกรัมนะที่แตกต่างกัน
ก็โอเคได้อยู่นะฮะสะพายได้อยู่นะครับ
ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวในวันนี้หากยังไม่จุใจนะฮะวันนี้เราหยิบยกกันมาแบบสดๆร้อนๆนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ช็อปหน้าร้านของเรา นะฮะเรามีการคัดกรองเป็นอย่างดีท่านผู้ชม
ครับ
หรือโอเคแล้วจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เราก็มีสต็อกพร้อมจำหน่ายครับ
ครับผม
พี่เทพ
ครับ
นี่เลยรีวิวเสร็จแล้วฉลองฉลอง
อ๋อ
รีวิวเสร็จแล้วฉลอง
ฉลองฉลอง
ฉลองที่เปิดขวดอยู่ไหน
อ้าว
นี่ นะเอาละท่านผู้ชมฮะขอร่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย